มาผมจะบอกอะไรให้พี่น้อง ตอนเนี้ยนักการภารโรงรุ่นเก่าๆ นะ อยู่ไม่ติดกันหมดแล้ว เขาไม่มีเวลาที่จะมาบริหารบ้านเมือง เขากำลังคิดยังไงที่จะสกัดไม่ให้เด็กรุ่นใหม่เข้ามาตรงนี้ให้ได้ นั่นคือสิ่งที่เขาพยายามทำอยู่ คือเขารู้ว่าตอนเนี้ยคือของเขาว่าจบหมดแล้ว ถูกล้างบางอะ ใช้คำว่าแบบนั้นนะ เพราะว่าตอนเนี้ยส้มมันคลุมทุกพื้นที่หมดเลย มันคลุมจนว่าเมื่อก่อนจะเป็นวัยรุ่นใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยนะมันลามไปจนถึงคนวัย 50 60 70 คือกินหมดทุกอายุ กินหมดทุกพื้นที่ ซึ่งนักการภารโรงรุ่นเก่าเขารู้ชะตากรรมแล้ว แต่เขาพยายามตอนเนี้ย คือเขาพยายามอะ คือเขามีความพยายามเต็มมาก แต่มันไม่รู้อีทำพรือแล้ว มันหยุดไม่อยู่แล้ว เข้าใจไหม ต่อให้คุณยุบเขา ผมถึงบอกว่าตอนนี้การยุบมันไม่มีผลแล้ว นักการภารโรงรุ่นเก่าเขาก็รู้ว่ายุบไปก็ไม่มีผลแล้ว เพราะมันมีตัวผู้เล่นแบบฉกาจฉกรรจ์ทั้งนั้น คือพวกเด็กพวกเนี้ยมันมีความ เขาเรียกว่าจงใจที่จะบริหารประเทศแบบจริงจัง ใครแลเลยไม่จริงจังพรือ ก็เขาแตะแต่ของใหญ่ๆ เพ แตะนายทุนแบบเนี้ย ถูกไหม แล้วนายทุนใหญ่ๆ มาจากใคร ก็มาจากบางครั้งนะ บางกรณี บางรัฐบาลนะ บางทีก็มาในยุคของ บางทีก็มาในคนที่เป็นรัฐบาลนะ เป็นรัฐมนตรีโน่ รัฐมนตรีนี่ไปมีบริษัทนั้น บริษัทนั้นใหญ่โตมโหฬาร เมื่อมีการ เอาสมมุตินะว่ามีการสร้างถนนขึ้นมาสักถนนหนึ่ง พอมีการประมูลใช่ไหม ประมูลเพื่อบริษัทไหนจะเข้ามา แล้วกูเป็นรัฐมนตรี แล้วกูแม่บริษัทกูได้พรือ มันฮั้วกันได้ไง กับสิ่งตรงนี้คือพรรคส้ม พรรคก้าวไกลก็กำลังจะขจัดไอ้พวกนี้เพื่อว่าลดทอนอำนาจพวกนายทุนลงมา คือแผ่ลงมาให้พวกเราได้มั่งอะ แผ่มาให้ประชาชนคนชั้นล่างพอได้ลืมตาอ้าปากกันได้ ไม่ ที่เขาสโลแกนรวยกระจุกจนกระจาย นั่นแหละครับ สิ่งที่เขาจะทำคือว่าไอ้พวกที่มันกระจุกอยู่ข้างบนนั่น ที่ว่ามันมีแต่โบนี้ โบนี้ บริษัทเนี่ย คือมึงให้เพื่อนได้ ให้คนอื่นกันที่ <laughs> เล็กๆ ภาษาบ้านผมนะครับนะ เพราะฉะนั้นเลยตอนนี้ผมจะบอกว่า คือเขาว่าอยู่กันไม่เป็นสุขแล้ว มันไม่รู้หาวิธีไหนที่จะมากำจัดส้ม ถ้าพี่น้องรู้วิธีกำจัดส้มนะ เม้นให้ผมเลย แต่เดี๋ยวเผื่อเขาเข้ามาอ่าน เขาจะได้เอาวิธีนี้ไปทำต่อแล้ว สวัสดีครับผม